ห้า เจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบอ้อยยี่สิบมัด กิ่งทองใบหยกแท้ตรง โอ้โหความร้อนสูงแล้วนะคะ
ดึง ดึงดึงนาขึ้นอีกด้วย
ใครก็ท่านได้
หัวหัวกำลังงงอยู่กับอันนี้อยู่ครับ อะไรนะไอ้นั่นไอ้นั่นอะ ชัดดีไหมฮะ ผมลองเคลียร์ความ ละเอียดเมมดู ไลฟ์สดดูมันจะชัดกว่าเขาไหม
เดี๋ยวแม่ค่ายก็ขอออกจากไลฟ์ก่อนนะคะเครื่องร้อนแล้วหน้าจอมืดละ
รอบนี้ชัดมาก ไอ้เหี้ยเครื่องร้อนแล้วพี่น้องนี่เจะเบิ้งเขาทับข่อยเป็นไข่เห็นวะ
ฮะ
นี่เขาทับบ่ฮ้อนนี่
บ่ฮ้อนสิ
เป็นไข่เนาะ
โอ้เป็นไข่โอ้เอานั่นติดไว้นะ
เอ้ยบ่มีฮ้อนเลย
สิอันนี้มันคือฮ้อนหน้าจอดับเหรอ
เรียบร้อย
มืดบ่มันหน้าจอมันจะมืดเลย
หน้าจอกับมันดับมันต้องถามไหม นี่คู่พี่เวอร์
เดี๋ยวไม่ค่ายขอออกจากไลฟ์ก่อนนะคะ
ฮะ บอเอานี่ไหมนี่ไหม
แทนความห่อนแทนไข่นั่นไหม
เป็นไข่เนาะ ประยุกต์ไปดอกวะ
อืม ห่อนไว้หนีจังไดห่อน
รอบนี้ชัดมาก แต่งตัวแล้วกินอะลูกกินกินกิน กินกินกิน
โทรศัพท์ตัวนี้เฮาเฮาสิเว้าบ่ได้เฮาต้องพิมพ์บอก ถ้าเว้าแล้วมันก็เว้า มันสิบ่ถูก
ชัดแจ๋วนะครับความชัด ผ้าผ้าผ้า เอาคืนนี้เอาคืนนี้เอาคืนนี้คืนนี้ อีก เอียงเอียงเอียงมาแมนมาแมน เอาลงนิดนิดนึงเอียงสายนิดนึง เออบ้านนี้แหละข้างล่างพอดี ที่จริงมันคนคนต้องขึ้นไปขี่นะมันถึงจะดูแบบพอดี อืม ไปทำบุญครับผม มาทำบุญกับบ้าน หนุ่มเสกนะฮะก็บ้านคุณตาแหละ หล่อไหมแม่หล่อไหม เราก็จะเดินทางไปไม่รู้ว่า
เดี๋ยวจะเอาข่อยจะถ่ายคลิปเอาบ่ได้แล้วโทรศัพท์ข่อย
เอาเอา อันนั้นก็จมแล้วพี่น้องต้องทับไปบ่ได้แล้ว
บ่ไปได้อยู่แต่ว่าหั่นเอาคลิปก่อน
อ๋อคลิปก่อน
เพราะว่าบ่ทันได้
คลิปวันรอสุดๆก็ไลฟ์สดพร้อมถ่ายคลิปพร้อมนะครับจะได้แบบดู ชัด โอเคครับ
สายไฟเด้อนั่น
ปกติเลยครับโอ้
เอาเอาเอา
บัวกินใหญ่เลยครับแม่แม่ เติมเติมเติม เติมเติม ไปไปไป ไป
เครื่องเสียงบ่ทันไปเลยจะได้จัง
เครื่องเสีย ไหล แบกอ้อยไป เอาไปเลยคนซื้อแล้ว แบกไปถาป้อนเรื่อยๆ เพราะว่า บันหนึ่งเออแบกไว้เลย ออกหมดแล้วออกหมดแล้วนะ อืม โอ้ช้างก็หล่อนะครับ ควานก็หล่อนะครับ เนาะ ทั้งเสื้อทั้ง ทั้งหมวกนะฮะ นี่ครับโอ้โหมีถือถือมาด้วย <laughs> ถือไว้ ดึงดึงชุดไปทางหนาเลยวะ เออเออโอเคโอเค
เอาตามปกติสมัยโบราณคนบอกว่าเดินตามผู้ใหญ่
นี่ก็ พายงาม พ่อหนุ่มเสก เบรกเบรกเดี๋ยว ภาพชัดเสียงชัดดีไหมครับ
หมอแกงได้แบกไป
อืม อยู่บนรถก็ตีกัน ลงรถมาก็ เออดีหน่อย
คนบังกล้องยันถือไว้นี่ละ
<laughs> เฮ้ย ไปไปอ้าวอย่าสวัสดี วันนี้ก็
โตไหวอยู่อะค่ะ ไหวอยู่ไหวอยู่เอาบุญเอาบุญใหญ่บุญใหญ่ อะไรนะ อ๋อถ้าไม่ไหวจะให้ความตุ้ยขี่ต่อ
ไอ้ชุดโอ้โห
สาม สามหนุ่มสามหนุ่ม พี่บัว
ไอ้บัว
อยากนั่งเหรอฮะเพื่ออันนี้บอก เก็บอันนี้ใช่ไหม เก็บได้ตะกร้าใช่ไหมเก็บได้ตะกร้า
ดาวอ้วนเข้ากับชุดเลยนะ บัวก็ชุดเขียว ชัดดีไหมฮะ <laughs> มันต้องท้ายคลิปไว้ อันนั้นก็เอ้าทำไมเหลือเยอะเอาให้บัวหน่อย อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง อ๋อ หิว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  เอ้ย อุ้ยเกือบชนต้นไม้ นี่
อันนี้งบนายแมรี่มาได้ลงทุนเอง แต่แมรี่ลงทุนเองที่งบใหญ่กว่านี้อยู่
เออภาพภาพยังชัดอยู่ไหมครับ ชัดแจ๋วเลยใช่ไหม เราก็จะถ่ายไปถึงวัดเรื่อยๆนะแม่